พบกันอีกครั้งครับกับการติดตามพันธุ์ยางยอดดำหรือว่า JVP 80 นะครับพื้นที่ของจังหวัดเลยเรานี้ครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสวนนะครับกรีด2มีด ก่อนใส่ปุ๋ยแล้วก็ก่อนฉีดพ่นเอทิฟอนนะครับท่านจะเห็นว่าได้ยางน้อยมากนะครับ2มีดได้แค่นี้เอง ก็เลยทำการใช้เอทิฟอน 52% มาผสมน้ำนะครับ ให้เหลือ 25% ฉีดพ่นครับ ดูผลที่ตามมาครับ อ๋ออันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วด้วยนะใส่ปุ๋ยเคมีแล้วด้วย แล้วก็ใช้เอทิฟอนฉีดพ่น เดือนละ1ครั้งครับ ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ2มีดเหมือนกัน ก็อาจจะด้วยการได้รับน้ำฝนด้วยนั่นแหละส่วนหนึ่งแต่ว่า ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัด ก็สามารถเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ให้ผู้ที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับพันยางยอดดำหรือว่า JVP 80 นี้นำไป พิจารณาแก้ไขในสวนตนเองได้นะครับสวัสดีครับ